ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างกันบ้างครับท่านผู้ชม ที่บ้านเป็นอย่างไรบ้างครับ ที่บ้านนี้ ที่บ้านที่นี่นะครับ เมื่อเช้าฝนตกครับ อากาศเย็นสบายครับ อากาศไม่ร้อนฮะ อากาศไม่หนาว แต่อากาศเย็นสบายนะครับ ฝนตก เวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ เที่ยงกว่าๆ เดี๋ยวก็เราก็มาดูบรรยากาศข้างๆบ้านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นอะไรเอ่ย จันผาครับ จันผาครับ ต้นจันผาครับ เดี๋ยวก็ได้เวลากลางวันแล้ว เดี๋ยวเราไปทานอาหารพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาทานอาหารมื้อกลางวันกันกันครับ ซ้ายมือด้านล่างก็เป็นกะหล่ำปีกิ่วครับ กะหล่ำปีกิ่ว ขวามือก็ต้มจืดเต้าหู้หมูสับครับ ส่วนด้านบนก็เป็น ต้มข่าไก่ครับ ต้มข่าไก่ มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยครับ มื้อนี้ก็มีอยู่สามอย่างนะครับ มีกะหล่ำปีกิ่ว ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ แล้วก็ต้มข่าไก่ครับ มื้อกลางวันนะครับ อร่อยอร่อยครับ มาทานด้วยกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม อาหารน่าทานไหมครับ มาทานอาหารด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ